วินเนอร์ ผมได้เข้าอด
ตกลงชื่ออะไรกันแน่
ชื่อก็อดชื่อวินเนอร์ ชื่อนภัส ชื่อนภัน
ตอนนี้เขากำลังเขียนอะไรอยู่
เขียนเอ
เอ
เดี๋ยวใจเขียนแล้วบอกแม่โอ๊ตเขียนสวย แม่โอ๊ตเขียนที่บ้านโอ๊ตเขียนที่โรงเรียน
อืมเก่งจังเลยนะ
แม่โอ๊ตเขียนที่โรงเรียนจริงๆ แต่ไม่เขียนที่โรงเรียนเดี๋ยวเขียนที่บ้าน
น้องว่ามือตั้ง โอเคตั้งนี้แล้วก็เขียน
โอ๊ตเขียน โอ๊ตเขียนที่บ้านแม่
อือหือ
โอ๊ตไม่เขียนที่โรงเรียน
ครับน้องเก่งแล้ว
โอ๊ตเป็นเด็กอยู่ โอ๊ตเป็นเด็กน่ารักอยู่
เหรอ
แต่โอ๊ตเป็นเด็กน่ารัก แม่อันนี้ด้วย
ใจเย็นๆนะครับ
คือ
โอ้ต้องวางมือให้ชิดเออ
แม่ทำไม มันเขียนไม่สวย แม่ทำไมเขียนไม่สวยอีกที
อืม
แม่ทำไม มันเขียนไม่สวยอ่ะ
เหรอ
ได้หมดแล้ว
เก่งมาก เอาตัวบีหน่อยได้ไหมตัวบี
ตัวบีเหรอ
อือหือ เอาลองดูสิครับ
ลองนี้ แม่
เอาเขียนเลยครับ
แม่เขาไปกูเหรอ
เอา
แม่เขาไปกูเหรอ
เอาเขียนเร็วเขียนบีเร็ว
แม่ เออ
อืมบี บีอยู่นี่ เขียนบีก่อน ทำอะไรเนี่ย บีเขียนบีก่อนลูก
ก็ร้องจริงๆร้อง
หืม ร้องทำไมอ่ะ
ร้องที่โรงเรียนไหม
วันนี้เหรอ
วันนี้ร้องที่โรงเรียน
เพราะอะไรถึงร้องอ่ะลูก
ร้องที่โรงเรียนอะไร
ใครทำอ่ะ
ไม่เลิก
ทำอะไร
โอ๊ตเกี่ยวว่าเรียน ไม่เลิกเลิกจากตรงนี้
ทำอะไรอ่ะ
ตรงนี้ แม่โอ๊ต